รู้สึกตื้นตันที่จะต้องได้พูดคำนี้ นี่คือกระเป๋าเดินทางทั้งหมดของเรา
ไปแบบไม่ชัวร์ที่บ้านมันคือยังไงวะไม่สะทกสะท้านอะไรเลยว่ะ
โอ้โหอันเนี้ย เป็นประสบการณ์ที่แย่สุดในชีวิตเลยรู้ป่ะกับการขึ้นเครื่องบินอะ
3 ทุ่มยังไม่ขยับความรู้สึกที่อยู่ในรถตอนนั้นเป็นยังไง
เป็นยังไง
เส้นเลือดเส้นสมองไปว่าจะระเบิดแล้วอะ
พาสปอร์ตลืมในห้องน้ำ
แล้วถ้า6 วันเจ๊ไม่อยู่จะเหงาป่ะโบ
เหงาดิแล้วโบจะอยู่กับใคร
บิว
อย่าลืมกด subscribe สวัสดีค่ะทุกคน บิว วราภรณ์นะคะ วันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องมาบอกทุกคนเก็บไว้มานานแล้ววันนี้มันก็ได้เวลาที่จะต้องมาบอกกับทุกคนแล้วเพราะว่าหลังจากที่ในช่วงโควิดแล้วก็เวลาผ่านไป3 ปี วันนี้มันถึงเวลาแล้วทุกคน มันถึงเวลาที่บิวจะได้ไปต่างประเทศแล้วทุกคน บิวจะได้บินไปเกาหลีในรอบ3 ปีจัดกระเป๋าเสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จแล้วทำสีผมใหม่แล้ว โอ้ my god ทุกคนทริปนี้นะทุกคนจับตาเลยจับตาไว้ดี10 คอนเทนต์จุกๆบอกเลยว่าแล้วใครที่รอคลิปปูดองนะโอ้โห ไม่กินหรอกหยอกหยอก คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าแบบเอ้ยทำไมทุกคนไม่ได้ไปนะก็จริงๆเรามีแผนว่าแบบจะไปสิงคโปร์ด้วยกันรอดูคลิปนั้นเลยนะไปบุกคาสิโนกับเฮียทุกคน ตอนที่แบบว่าสถานการณ์ปกติบิวนี่คือไปอีเวนต์แล้วก็ไปเที่ยวไปทำงานคือไปบ่อยมากญี่ปุ่นเกาหลีญี่ปุ่นเกาหลีอังกฤษอะไรเงี้ยพอเกาหลีเปิดปุ๊บก็เลยแบบรีบทำเรื่องทำราวต่างๆมากมายเลยทุกคนแล้วก็แบบ โอ้ยวันนี้เจอได้แล้วทุกคนในครอบครัวไปส่งเราด้วยอ่ะอันนี้หน้าสดเลยนะแบบพร้อมนอนเพราะว่าบิวได้ไฟบินประมาณ5 ทุ่มเฮ้ยคุณนินมาแล้วดีใจไหมได้ไปเกาหลี
ดีใจมากครับ
แล้วไฟบินกี่โมงนะตี
ตีหนึ่ง
1 อ๋อเราไฟบินตี 1แล้วก็เลยแบบพร้อมนอนเวอร์
แล้วก็ไปถึงประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
พอไปถึงปุ๊บนี่คือเครื่องร้อนมากเลยนะเพราะว่าถ่ายคลิปเลย
ใช่
EP 1 Vlog เที่ยวเกาหลีวันแรกบอกเลยว่า10คอนเทนต์มีอยู่จริงรอความปังความจึ้งได้เลยนี่พกพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณไปด้วยนะแบบไม่ได้บินนานแบบคุ้มครองหน่อยโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเราไปดูบ้างว่าวันนี้ใครไปส่งเราบ้าง เฮ้ยคนที่บ้านเราพร้อมหรือยังวะเฮ้ยไม่ตื่นเต้นหรอ ตื่นเต้นเลย อ้าวตื่นเต้นหน่อยแล้วคนอื่นล่ะไม่มีใครไปส่งมาไม่มีใครไปส่งบิวหรอ โบบอกไปแล้วเรียก โอเคพี่ส่งโกไหมอุ้ยขับจักรยานไปส่งโกเหรอ ก็ไปเกาหลีนะ ก่อนจะไปสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยคือกระเป๋าเดินทางหยอกหยอกสิ่งที่ขาดไปได้คือน้องบอนดี้เจลลี่นะเจลลี่ fish oil เจลลี่อิ่มทิพย์เจลลี่ปุ๋งเพราะเดี๋ยวแบบว่าเดินทางแล้วขับถ่ายไม่คล่องแล้วก็ผิวในตำนานที่เราชอบคอลลาเจนแล้วก็วิตามินผิวนะทุกคนนี่นะคะทุกคนน้องจะไปกับเราทริปนี้ด้วยน้องบอนดี้เจลลี่ ตะกี้มึงขออะไรลุงน้อยนะ
กูว่าและอะไร
มึงขออะไรลุงน้อย
ตาช่างอะไร
เอามาชั่งกระเป๋าเดินทางใช่ปะ
คิดว่ากูจะมีตาช่างอะไร
กูคิดว่ามันเป็นตาชั่งที่บีบอย่างนี้
กูจะมีได้ยังไง
คือเห็นป่ะเคยเห็นป่ะตาชั่งที่มันแบบดึงกระเป๋าขึ้นมาโอ้ยท่านี้ฉลาดอ่ะท่านี้ใช้วิธียังไงนะ
นั่งสองอย่างแล้วหักลบน้ำหนักตัวเอง
เจ็บปะ
ไม่เราซื้ออะไรไม่ได้
ถ้าเราช้อปปิ้งมันจะเป็นอะไรเราซื้อกระเป๋าเพิ่มซื้อน้ำหนักเพิ่มจบนี่คือกระเป๋าเดินทางทั้งหมดของเราน่ารักไหมสีน่ารักไหม
กระเป๋ากิโล
กระเป๋าใบหนึ่ง20ใบหนึ่ง23 Let's go
เราไปด้วยเนาะมาไม่ไหวจริง
เย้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  เดี๋ยวมานะ6 วันยัง6 วันเจอกันนะลูกแม่ฟาโลนี่ลูกชายสุดที่รักมานี่ลูกชายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ไม่ก่อนจะไปต้องถ่าย TikTok
นี่วันพี่สาวมี vlog ด้วยทริปนี้มีกี่
10 คลิปรอดูเลย
คลิปนี้มีกี่คลิป10คลิปเลยเหรอแต่มันไปแค่6วันนะแต่มันมี10 คลิป
ใช่ มีคลิปหนีบกระดาษคลิปหนีบกระเป๋า
พอเหอะ ตอนนี้รอพี่ชายพี่ชายยังไม่ออกมาเลย
ไป เร็วไปส่งหน่อยเร็ว
พี่ชายออกมาแล้ว
เฮ้ยดูทำหน้าดิไปส่งน้องดูทำหน้าดิอย่าทำหน้าไม่พอใจไม่ต้องไปไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้วไปเลยออกรถเลยวัยรุ่นพันล้านอย่างเงี้ยนะ
เป็นไรนะชีวิต
วัยรุ่นโบซาเช่
มันเป็นเหนื่อยยังไงอยากอยู่ต่อไหมอยากอยู่ต่อไหม
ต้องตบไปความ
เฮียถ้าเฮียไม่อยากไปเฮียไม่ต้องไปมันพูดอะไรนะ
ส่งบิวทำไม
มันพูดใกล้ๆไม่ช่วงนี้ตำรวจลงเขาห้ามเล่น
สภาพมันไม่ไหวแล้วมันเป็นยังไง วอนลูกค้านะคะอย่าเข้านะคะช่องนี้นะคะมันทำงานหนักวอนลูกค้าพักก่อนนะคะอย่าเข้า
เฮียเดี๋ยวรถมันพุ่ง
ขอทีนึง
เฮียทำดีๆมันเป็นยังไงงานมันเยอะเหรอ
นะครับ กูจะขุดตัวเองคือออกมาได้
เอานั่งตรงกลางก็ได้อะเฮ้ยสามพี่น้องเหมือนตอนเด็กๆอะที่เราได้ไปส่งไม้อะ
มา เฮ้ยแค่สามพี่น้องอ่ะ
คือรถตู้กูอะนั่งได้11
เสื้อชมพูเนี่ย
คนอะมึงมาเอาไป
กูจะนั่ง
ไม่ใช่
ข้างนอก
ข้างหน้า
ไม่ใช่เอาวันนี้ไว้ข้างหลังไหมเอา
ควรเอาไอโบไปไว้ข้างหลังเฮียไม่ถ้าจะนั่งก็มากี่อย่างนี้ต้องให้เห็นทุกคนไป let's go
Let's go สุวรรณภูมิเย้ Energy ต้องมา ไม่แต่เนี่ยคือไปแบบไม่ชวนที่บ้านมันคือยังไงวะหมายถึงว่าไปเที่ยวกันสองคนอ่ะอันนี้เฮียไม่เข้าใจอันนี้
อ่ะ บิวอยากให้เฮียเดี๋ยวบิว
มันคือฮันนีมูนฮันนี
ไม่เงียบ
ขอจอด
มูน
ๆอ๋ออะไรนะ
ไม
ฮันนีมูน
ฮันนี่มู
่บิวขอจอด
แล้วก็ไหว้พระพรหมว่าบิวพูดไหมว่าบิวไม่ให้ไป
บิวชวนไหม
ไม่ทำไม ไม่ได้ชวนอยู่ๆเฮียก็รู้เลยว่าบิวไปเกาหลี
บิวชวนทุกคนก่อนล่วงหน้า3 เดือน
คิดเองไปเองทุกอย่างแล้วว่าชวนแต่ไม่ได้ชวนเหมือนพูดแล้วไม่ได้นั่งจับเข่าอ่ะเข้าใจป่ะเหมือนพูดลอยๆแบบเฮ้ยกินข้าวผัดไหมอ่ะ
ที่ คนเราอ่ะคำพูดคือคำพูด
ต้องนั่งจับเข่าคุยกันโบ
เราถือว่าพูดแล้ว
เฮียเดี๋ยวเราจองตั๋วกันนะอะไรอย่างนี้
แล้วถ้าเรื่องจับหัว
ถ้านั่งจับหัวเนี่ยคือ ตอนนี้คิดไม่ออกต้องกิน fish oil เอาเจลลี่ fish oil มา
ไม่ได้เฮียกินก่อนนอนเฮียเพลียๆใช่ไหม
เฮียเพลียมากวันนี้
เฮียกินก่อนนอน
ไม่ใช่เฮียไม่ได้เพียเฮียเพียเฮียเป็นเพีย
ขอกิน เพลียเป็นเพลียเหรอ
เฮียเป็นเพลียอ่ะเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศข้างหลังก่อนนี่อยู่กันไงบ้างเนี่ย ให้ธนินพักบ้างธนินแจกของทั้งวันเลยมีแม่มีพี่บุ๊ก
ธนินเฮียถามจริงเหนื่อยไหม ถามก่อนเร็วธนินเหนื่อยไหมวันนี้
ไม่ถ้าเราคิดถึงว่าเราจะได้ไปเที่ยวเกาหลีเราก็มีความ
เราจะไม่เหนื่อยใช่ไหมเราจะแบบ
เที่ยวกับใครพี่นินเที่ยวกับใคร
เที่ยวกับแจ้
เน่
เฮียก็ทำมึงทำเฮียก่อน
นี่ใครผมขาดมันเป็นเข็มขัดแบบคาดอันนี้นะคาดอันนี้
ใช่เข็มขัดอันนี้โบคาดได้นะ
ตะกี้โบเดินเข้ามาฟ้องโบว่าอะไรปะเมื่อเช้ากูแกล้งตกใจเฮีย
ว่าอะไร อันนี้คือบอกตรงเลยว่า
มันด่ากูจนกูต้องขอโทษมันว่ากูขอโทษ
ฟังก่อนนะ
นี่มึงดูอ่ะมึงดูคลิปมึงไม่ต้องฟังมันแม่เป็นคนจะทำ
แล้ว
เนี่ยแล้วแม่มาเปิดประตูให้กูด้วยบอกว่าเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวมาช่วยกูก็ช็อกกูก็แบบเอ้ยเขาอาจจะไม่มีอารมณ์เล่นด้วย
มึงลงไปยังอันเนี้ย
ยังกูไม่ลงอันเนี้ยมึงดูหน้ามันดิ มึงดู
อันนั้นช็อกจริง
ไอ้บ้านทำนะห้ามดู
ด่ากูจนกูขอโทษอ่ะ
หมูหมา
ข้างบ้านน่ะทำไมถึงด่าน้องขนาดนั้นแรงขนาดนั้น
เฮียช็อกเอ้า
ขอโทษน้องยัง
ไม่จะมองในมุมไมโบคนเดียวมันไม่ได้ต้องมอง
เดินเข้ามา
ไม่เดินเข้ามาง้อ
เข้า อันนี้กูจะเอาลงกูโคตรเหยียดตัวมันเลยอ่ะ
เนี่ยเห็นนะ
อ๋อแบบรู้สึกผิดเดินมาง้อ เฮียเดี๋ยวเราจะไปสิงคโปร์กันนะเตรียมตัวเลยเดือนหน้า
ใจเย็นๆ
เนี่ยบูถือว่าบิวชวนแล้วนะ
เจ้าต้องนั่งจับเข่าเลยถ้าชวนอย่างนี้ถือว่าชวนลอย
ไม่เลือกตั้งเหรอลูกไม่แต่ว่างบมันเท่าไหร่เองสิงคโปร์
คนละแสน
ไม่ได้เกี่ยวกับงบโอ้โหคนละล้านก็ยังไม่คิดอะไรมากแต่คนละกี่ล้านก็พูดมา
เสื้อวาซาเช่ให้
ถ้าคิดถึงเกาหลีคิดถึงอะไร
คิดถึงกิมจิ
อ่ะโบคิดถึงอะไรเกาหลี
โอ้ปูดง
ธนินคิดถึงเกาหลีคิดถึงอะไร
ซีรีส์เกาหลี
มาคิดถึงเกาหลีคิดถึงอะไร
เป็นวัฒนธรรม
ชุดเขาอะนั่นแหละนั่นแหละ
ดูวัฒนธรรมของเขาฮันบกฮันบก
ประจำชาติ
ใช่
อ่ะพี่โบคิดถึงเกาหลีคิดถึงอะไรจ๊ะ
ซีรีส์ค่ะ
ฮัน
เรื่องเลยล่าสุดก็เป็น Business Proposal ค่ะ
เสน่ห์เหรออ่ะแล้วถ้าตอนนี้เลือกได้เป็นหนึ่งประเทศจะเป็นประเทศอะไร
สวิตเซอร์แลนด์
เพราะอะไร ไปประเทศที่มันไม่ร้อนอ่ะ
เอาสวย
แหมพอมีแฟนปุ๊บอยากไปสวิตเซอร์แลนด์ว่าอยากไปสวีท
มาสิบล้อนะ
ป่าเขาป่าเขาป่าเขา
กับแฟน แล้วเฮียอยากไปประเทศอะไร
เนี่ยอยากไปอังกฤษไปดูบอล
บนแถวบ้านไม่มีเหรอ
เฮ้ยโบเป็นอะไร
ไปดูลูกบอลหรือไปดูอะไรผมไม่รู้ผมไม่รู้
โบเป็นอะไรโบเป็นอะไรอย่าถามจริงๆโบเป็นอะไรตอนเนี้ย
กี่โมง
เฮ้ยรถติดอ่ะทำไมรถติดบนสะพานภูมิพลอ่ะ
ดูแมปดิ
ไอบิวเฮียว่านั่งมอไซค์ไปดีกว่า อันนี้กูพูดจริงๆเลย
มอไซค์อะไรเงี้ยนี่มันทางด่วนไอ้นี่
กระเป๋าอะ
กระเป๋าจะส่งไปรษณีย์ตามไปให้
สุวรรณภูมิ
ตลกว่ะ
บิวเล่าเหตุการณ์หนึ่งอะไรให้ฟังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง
ไม่เอาไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหรอ
โอ้โหอันเนี้ย
ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยว่ะ
เป็นประสบการณ์ที่แย่สุดในชีวิตเลยรู้ป่ะกับการขึ้นเครื่องบินอะรถแม่งติดเส้นเนี้ยเลยเส้นนี้บิวรู้สึกว่าแบบฆ่าฉันให้
สะดก
ไม่คือเรื่องอะไร
ตายดีกว่า
อยู่ๆก็
ปวดหัวท่าไหนตายจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยเล่า
จุด
บิวต้องไปเกาหลีกับแบรนด์
เดี๋ยวคนตัดเอาออกด้วยนะเอาให้คนได้เห็นนะ
ตอนนี้ตะโกนดูละอ่ะแล้วตอนนี้โบตะโกนใส่บิวละ
ตัดออกให้หมด
ตัดออกไปที่อื่น
พังได้พังวันนี้พังให้หมด ตอนนั้นท่านยังไม่ได้ไปบิวไปเกาหลีคนเดียวแต่ไปกับแบรนด์คือตอนนั้นอะ
ตอนนี้เหมือนอะไรวะนั่งอยู่เป็นรถที่แบบ
เชื่อปะ
CG อ่ะ
ว่าอะไรปะ
ไม่เชื่อแน่นอน
เขานัดบิว 1 ทุ่มที่สุวรรณภูมิ
ใคร
มันไปถึง4 ทุ่ม
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าอันนี้บิวรู้สึกผิดถ้าฟังอยู่ขอโทษมากๆเลยนะเพราะว่าอะไรปะเพราะว่าบิวเดินทางฝั่งเนี้ยตลอดอยู่แล้วใช่ไหมจะถึงชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่งบิวออกมาประมาณ 5:30 ถึง 6 โมงถึงประมาณทุ่มนึงเพราะว่าบิวไปส่งโบบ่อยโบมาเลยลาดกระบังไงไม่ได้กด
ต้องถึงทุ่มหนึ่ง
map ก่อนว่ารถมันติดหรือไม่ติดพอขึ้นมาปุ๊บเฮียเชื่อป่ะจ่ายตังค์ปุ๊บอะติดเลยติดแบบไม่ขยับเลย3
เข้ามาคือติดเลยอ่ะ
ชั่วโมงอะ
ตั้งแต่เริ่มตรงนู้นเลยเหรอ
ใช่กูแบบไมเกรนกูขึ้นเลยอะตกเครื่องอะไม่ว่าเขารอไงแต่ว่าเหมือนเขาเผื่อเวลาไว้แล้วว่าเป็น
เพราะเขาต้องถ่ายรูปก่อนขึ้น
airport look อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วมันเครื่องออกกี่โมง
เครื่องออกจริงๆอะ 4 ทุ่ม
แล้วบิวถึง4 ทุ่ม
บิวถึง 3 ทุ่มครึ่งทุ่มนึงเนี่ยเราต้องไปถ่ายแบบที่สนามบินก่อนไง
เครียดไหมตอนอยู่ในรถ
เฮียเอางี้ดีกว่าสมมติเฮียต้องไปงานงานนึงที่มันสำคัญมากๆอะ
มึงพูด ให้มันตรงเท่าที่เขาขามเออ
เฮียไปสำคัญมากๆแล้วรถแม่งติดแบบไม่ขยับแล้วเฮียไม่สามารถนั่งมอไซค์ได้ไม่สามารถลงได้เลยอะ
เฮียเคยครั้งหนึ่ง
เป็นโบจะเดิน
จะ
มึงติดแบบเนี้ยมึงลงไปไหนมึงลงไม่ได้
ก็เดินให้เขาเห็นแล้วก็ถ่ายรูปให้เขาดูว่าเนี่ยกำลังจะไปนะ
เฮียเคยถึงขนาดไหนปะ นั่งมอเตอร์ไซค์จากไอเนี่ยจากตอกจันอะไปรามคำแหงเขาจ้างไปร้องเพลง3 ทุ่มแล้วเฮียออกจากบ้านอะตอนทุ่มหนึ่งติดอยู่บนทางด่วน3 ทุ่มยังไม่ขยับไปปุ๊บได้ร้องประมาณ 4-5 เพลงกลับบ้าน
แล้วเขาจ่ายเต็มปะ
จ่ายเต็มรับเต็มกลับบ้าน
แล้วเพื่อน
ด้านด้านจริงๆ
เลิกคบเลยปะ
คือหน้าด้านอะ
แล้วเพื่อนเลิกคบเลยปะ
ไม่เลิกคบเพื่อนบอกว่าทำไมถึงทำอย่างนี้
ไม่แล้วไปเล่นเนี่ยเอาไปจ่ายค่ามอไซค์หมด
ค่ามอเตอร์ไซค์วันนั้นประมาณ500
อ๋อแล้ว
แล้วได้ค่าตัวเท่าไหร่
นั่ง ได้2,000 2,200 ประมาณนี้
เช็ดรวยว่ะ
ฮะ
ไม่แต่บิวขอต่อ continue นะเรื่องที่บิวไปสายอะ แล้วเขาจอง business ให้ด้วยนะโอ
นั่งแบบ first class เลย
้แล้วไปสายบิวคิดในใจแล้วว่าแบบเป็นไงเป็นการต้องจ่ายค่าตั๋วเองก็คือไม่ได้ค่าตั๋วถ้าจ่ายค่าตั๋วเองอะ
ความรู้สึกที่อยู่ในรถตอนนั้นเป็นยังไง
เป็นยังไง
เส้นเลือดเส้นสมองบิวอะจะระเบิดแล้วอะคือแค่ไม่ทำ
ไม่มีความคิดที่จะลงทางด่วนแล้วไปนั่งมอเตอร์ไซค์ไปเหรอ
เฮียมันลงไม่ได้เลยเฮียเข้าใจป่ะรถแม่งไม่ขยับเลย
ถ้าเป็นเฮีย
ไม่เราก็ให้จอดดิแล้วก็เดินย้อนกลับมาเดินย้อนกลับไปลงตรงนั้นไง มันน้ำเต็มแก้วแล้ว มันต้องลง เฮียมีกระเป๋าเดินทางอีก2 ใบจะลงได้ยังไง
แล้วเขาว่าไหมล่ะตอนถึงอ่ะ
เจ้าของเขาใจดีเขาไม่ว่าเฮียคิดดูแล้วเราไปทำงาน1 ชั่วโมงสายแล้วก็แย่นะสายเขาเกือบ3 ชั่วโมงอะเราจะขึ้นเครื่องบินไปแล้วอะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮียเป็นคนเดียวที่ไม่ทักเลยหรือปะสีผมเนี่ย
ก็ทักแล้วนี่ไงเฮียแบบ
บิวไปทำมา4 ชั่วโมงเลยนะ
ทำวันนี้เลยเหรอทำเพื่อที่จะไปเกาหลีเนี่ยนะเป็นซากุระเหรอเป็นสีซากุระป่ะ
ใช่ ซากุระได้ญี่ปุ่นปะอันนี้สี พีชแล้วถ้า6 วันเจ๊ไม่อยู่จะเหงาวะโบ
เฮ้ย
เหงาดิแล้วโบจะอยู่กับใคร
บิว
ไม่ตอนแรกอะโบมันบอกบิวบอกว่าอะไรปะทำไมมึงต้องให้คนในครอบครัวไปส่งวะบิวก็เลยบอกว่าเฮียบอกว่าจะไปส่ง
อ่ะ
อ้าวก็บิวถามเฮียจำไม่ได้บอกว่าเป็นเฮียเวลาเฮียอยากไปโรงเรียนเฮียอยากให้คนในครอบครัวไปส่งไหมเฮีย
ไม่ดวงด้วย
ไปโรงเรียน
บอกว่าอยากให้คนในครอบครัวไปส่งบิวบอกอ่ะงั้นเฮียไปส่งบิว
เขาถึงบอกไงว่าผู้นำดีเราก็จะเจริญนะผู้นำแย่ก็ลงเหวหมดอะ
ว่าการไปส่งกูเป็นลงเหว
กูไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นกูหมายถึงว่าอย่างนี้
ข้างมึงถลอกกับรถเบนซ์น่ะ
เฮียไปไม่ได้มึงยังจะไปเนาะ
ง่วงมากเลยรู้ว่าบูพร้อมนอนบนเครื่องมาก
ปกติโบนอน4 ทุ่มอ่ะ
ไม่แล้วไปเกาหลีเนี่ยกี่ชั่วโมงถึงชั่วโมงถึง
5 ชั่วโมงถึงเลย
5 ชั่วโมงเลยเหรอ
ก็คือบิวนั่งตี 1ใช่ตอนเช้าก็คือเที่ยวเลยต่อเลยใช่ถ่ายคลิปเลย
หรือว่าเที่ยวก่อน
vlog วันแรกที่เกาหลี เนี่ยสาบานนี้ว่าบิวไม่ชวน
ชวนแต่ไม่จับเข่าวันหลังจะไปไหนต้องจับเข่าเนี่ย
เนี่ยอ๋อต้องทำท่านี้
ต้องอย่างนี้เลย
ต้องทำท่านี้ถึงคิดว่าจะไปจริงๆ
อันนี้คือเขาเรียกว่าอยากให้ไปจริงๆแต่ถ้าพูดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบสั่งข้าวอ่ะ
อุ้ยเฮียเลยอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เลยอะไรอ่ะ
โอ๊ยอย่ารอไป
กูรู้สึกว่านั่งข้างๆเนี่ยมันเหมือนแบบกลิ่นอายความเหม็นออกมาตลอดเวลาเลยอะ
มันกำลังจะเป็นขี้ไงไม่ใช่ลำไส้นะทั้งตัวมันกำลังจะเป็นขี้ เฮียเตรียมตัวชิดซ้าย
อุ้ยถิ่นเก่านี่หว่า
เนี่ยมาจากเชิงเทราก็มาทางนี้
ฉะเชิงเทราก็มาทางนี้
เออทำไม
ใช่มาบ่อย
มาโบบอกว่าฉะเชิงเทราก็มาทางนี้มาบ่อย
ถ้าเกิดมันมาแนวนี้ใจเขาไปแล้วประมาณ99แล้วนะ
ก็ไม่ได้มีอะไรไง
พูดไปเลยบอกพูดเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นอันนี้เขาเรียกว่าผ่าน
ไม่อะ
คบคนพาลพาลพาไปหาผิดแต่ถ้าคบคนชื่อพาไปหาฉะเชิงเทราเลย
ผิด พบ คนผิด อ่า และเร็วๆนี้จากฉะเชิงเทราจะไปที่ไหน
บางบอน
เอาละ
มันบอกว่าไปฉะเชิงเทราครั้งเดียวแล้วนอกนั้นผู้ชายมาหาหมดเลย
ก็คือสมัยนี้ก็คือเราต้องไปหาเขาก่อน
ใช่เป็นการแบบเปิดบินว่าฉันเนี่ยเปิดบินว่าฉันจะคบเธอนะ
ไป เปิดบินแล้วนะเธอมานะเธอย้ายมานะ
มึงพูดอะไรเกรงใจแม่ด้วย
แม่รู้สึกไงโบมีแฟนแล้ว
ยังไม่ใช่เป็นแฟน
โอ้ดาราท่านหนึ่งวะยังไม่ใช่แฟน
แค่คุยเฉย
คุยแบบไหนอะคุยแบบไหนคุยทุกวันป่ะอะคุยทุกวันติ๊กก่อน
ๆก็คุยไง
ไปเที่ยวด้วยกันทุกวันหยุด
ก็ไม่ไปอ่ะ
ไปอ่ะ
แล้วฝันดีก่อนนอนไหม
ฝันดี
ก็แค่ฝันดีอ่ะ
แล้วทำอะไรบอกเขาไหม
ก็ต้องบอก
มันบอกว่าอะไรบ้างเมื่อเช้าอัดเช้านี้แล้วพูดถึงนิดหน่อยนะมึงเนี่ยพูดอย่างนี้ได้ป่ะรักษาแบบความเป็นส่วนตัวให้เขาด้วย
ไม่เกรงใจเขาไงเขาใช้คำว่าเกรงใจแบบว่าอยู่เฉยๆแล้วอะไรมาอยู่หมุนอย่างนี้อ่ะ
แกมันเสียบ้า
อุ้ยบิวนึกถึงเหตุการณ์ที่บิวระทึกขวัญเกิดขึ้นแล้วตอนที่ไปอเมริกาครั้งแรกรู้ป่าวว่าเพื่อนโทรมาเว้ยแล้วเหมือนกับโทรมาแล้วตอนนั้นอยู่ห้องน้ำแล้วรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรป่ะ
มันตัด
พาสปอร์ตลืมในห้องน้ำกระเป๋าตังค์แล้วยังกลับไปแล้วไม่ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ
แล้วออกมา5 นาทีแล้วยังอยู่ที่เดิม
ไม่ห้องน้ำไหน
ห้องน้ำสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิตื่นเต้นไง
มึงจะไปอเมริกาเหรอดีใจโทรมาดีใจด้วย
แต่มันไม่ได้ผิดเรา
อุ้ย ถ้าวันนั้นแม่งหายเนี่ยถือว่าไม่ได้ไปแบบอเมริกาเลยนะ
เฮียเชื่อป่ะกว่าบิวจะไปอเมริกาบิวยากลำบากมากๆเลยอะ
กว่าบิวจะทำวีซ่าผ่านกว่าบิวจะแบบไปสัมภาษณ์แบบ
กว่าจะช่วยมันโหวตด้วย
ใช่กว่าจะโหวตกว่าจะอะไรวันนั้นไม่ได้ไปฟรีไง
บิวประกวดมา2 เดือนเต็มต้องโหวต1 เดือนเต็มอะเฮีย
แต่แม่งไม่หายนี่คือปาฏิหาริย์มากเลยนะ
พอกลับไปบิวรู้ว่าเฮียดูหน้าซิดเลยอะมีคนเข้าแล้วนะแล้วเปิดมายังอยู่ตรงนั้น เฮียค่ะกลับไปกินตีน้อยกัน
โบไม่อยู่โบไปนี่ไปถ่ายงาน
26 บูเลี้ยงอะบูเลี้ยงตีน้อย
ไม่ชนินแค่เรียกแท็กซี่เนี่ย
อ้าวตอนนี้ถ้าบอกว่างไม่ถ้าบอกว่างบอกก็มานะ
เฮ้ยทำไมโห
ตอนนี้เฮียไปโรงเรียนครั้งแรกอะแล้วเฮียอยากนั่งรถโรงเรียนหรืออยากให้พ่อแม่มารับ
อยากนั่งรถโรงเรียน
นี่ไงเฮียโกหก
เฮียอยากนั่งรถโรงเรียนเฮียอยากเจอเพื่อน
ตอนเย็นเฮียเลิกงานแล้วเฮียจะ
ไม่ใช่วันไหน
26 4 ทุ่ม
หมายถึงว่ากลับมา4 ทุ่ม
เฮียมาคนเดียวก็ได้
เดี๋ยวกูจะได้เรียกแก๊ปให้
เนี่ยเฮียทำอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเฮียโทรหาแก๊ปให้
ได้ต่อไปเนี้ยจะไม่ได้เห็นบิวในคลิปเฮียอีกแล้วเฮียไม่ใจเลยเป็นบิวจะขับมารับเฮียเลยนะบิวจะแบบดีใจน้องสาวกลับมาแล้วอะ
เอาจำคำนี้ไว้นะ
ว่า
ได้เดี๋ยวเฮียมารับโอเคเดี๋ยววันไหนเฮียไปนะต้องขับไปส่งด้วยนะ
โอเค
มึงไม่ได้รับมันไม่ไปไหนหรอกมันอยู่แต่บ้าน
ใช่สัญญาเพราะเฮียไม่ไปไหนหรอกเฮียอยู่แต่บ้าน
บิวต้องไปส่งแล้วไปรับด้วยนะ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครไม่
เฮียสัญญาว่าถ้าเฮียว่างเฮียจะมารับ
เฮียว่าง
ถ้าเฮียว่างเฮียจะมารับ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันบิวจะทำคลิป
ขาออกเฮียซ้ายสุด
อุ้ยตื่นเต้นน่ะมันคือแบบ
ซ้ายสุดซ้ายสุด
Amazing อ่ะ Amazing อ่ะเพื่อนๆไปดิไปต้องเปลี่ยนใจไม่ทันหรอก
อยากไปบ้างเลยอ่ะ ซ้ายสุดคือกูต้องไปซื้อทุกอย่างที่นู่นน่ะ
ไม่ทันอุ้ยทุกคนถึงแล้วสุวรรณภูมิ
เจ๊ซื้อของมาฝากไว้นะ
เดี๋ยวเที่ยวเพื่อนนะ
ขอเสื้อผ้า
เดี๋ยวเที่ยวเพื่อนนะเดี๋ยวเที่ยว
เฮีย
ขอกระเป๋าแบรนด์เน
เพื่อนนะ
ขอของฝากหน่อย
ม
เอาอะไรบ้างเอาอะไร
กุชชี่ของกุชชี่
ถ้าบิวซื้อกุชชี่เฮียมารับบิวไหม
เออ
กูมารับจริงๆบิวเฮียขอกุชชี่ใบเดียว
งั้นกูก็มา รับกูมารับด้วยอะ กูขอมารับคนเดียวเลยอะกูมารับด้วย
กระเป๋าสะพายข้างเดี๋ยวเฮียส่งคืนนี้ส่งรูปให้ดู
ไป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 นี่ยกให้ด้วยเออ
เยอะแยะที่สุดแหละ อุ้ยน่าไปด้วยกันนะทำไมไม่ไปด้วยกันน่ะ
เอ อ ไม่มีเงิน
ก็ไม่ชวนไง
ไปไหนคะวันนี้
ไปเกาหลีค่ะ
นี่คุณแม่มาส่งด้วย
ไปนะ
เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยวันนี้เดี๋ยวมีของฝากด้วยนะเดี๋ยวเฮียส่งไปให้
ครับ
ไปไป
เดินทางดีเดินทางดี
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันวันที่26
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ได้เราไปเช็คอินก่อนเนาะ
ธนินบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย มันยังลาไม่เลิก บรรยากาศในสนามบินนะทุกคนกลับมาคือแล้วเนาะให้เนาะ
เออ
อุ้ยแบบว่าดีใจอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราว้าไปที่
รู้สึกดีใจที่ เกาหลีเลย
เกาหลีเลยละกันนะ
เดี๋ยวไปอัปเดตที่นู่นแล้วกัน
เอ้ยไม่เพราะว่าเราน่าจะยุ่งยากกับการที่ขนของเยอะแยะ
แล้วก็เอกสารด้วย
อาจจะแบบ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะ
เดี๋ยวไปอธิบายให้ฟังว่าเป็นไงมั่ง
ใช่บ๊ายบายไปกันแล้วค่ะทุกคนบาย